นี่ครับ อุ้งเท้า ครับขน ใหญ่ ครับตัวนี้ เกินเนาะ เกินพันโลขึ้นนะครับเกิน นี่ครับก่อนเมื่อครับขอแถมสักตัวหนึ่งครับผม ครับ ให้พี่น้องเบิ้งรอบๆก่อนสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวสิได้เปลี่ยนเจ้าของเลยเด้นี่ครับนี่ <laughs> สักหน่อยหนึ่งก่อนว่า
เปลี่ยนแต่โดนแล้วครับของเสี่ยเบิร์ด
อ๋อ
นางงามเก่า
ครับนางงามเก่าครับน้องบินแนะนำเลยครับ
อันนี้หงษ์มหาครับผม
แม่หงมหา
รู้จักกันดีหงษ์มหาครับ
ครับผม
แกนแชมป์ถ้วยพระราชทานงานอุทัยกับขอนแก่นครับ2 ใบแล้ว
อายุเพิ่นไหลไปไหนแล้วครับตัวนี้ครับ
อายุประมาณ5 ปีได้แล้วครับ
5 ปีเนาะเพิ่นให้ลูกจากตัวแล้วครับ
2แล้วครับ
2แล้วลูกเพิ่นไปใส่แล้วครับ พ่อจำได้บ่
ลู กตัวหนึ่งผมขายไปพี่กงนางครับผมพี่เจกงนาง
อ๋อพี่กุ้งนางชัยภูมิ
ครับผมแม่นครับแม่น ตัวนั้นขายไปแล้วแม่นี่อยู่กับเสี่ยเบิร์ดมีลูกตัวผู้ทั้งลูกแล่นลงไปน้ำมู
ครับผม
เป็นลูกของเงินอุทัย
อ๋อครับอันนี้คือเจ้าของตัวจริงคือ
2 เดือนนี่แหละ เสี่ยเบิร์ดครับ
อ๋อของเสี่ยเบิร์ดเนาะบัดนี้เพิ่นคือมาอยู่นี่ครับ
เลี้ยงประกวดให้
อ๋อให้มาดูแลให้โอ้
ดูแล
ผมเข้าใจแล้ว มันคือครอบครัวใหญ่นี่เองครับเนาะ
แม่นครับแม่น
คนเลี้ยงควายนำกันเนาะเป็นหยัง
พี่น้อง
ก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเพิ่นคือมา งานแต่งทั่วประเทศอีหลีผมเข้าใจแล้วครับความ
ครับ เลย มาเรื่องมาแข่งกันอยู่พี่แหละ คือพี่คือน้อง
ครับอันนี้ได้เตรียมหยังบ่ครับนี่ตัวนี้
ก็เลี้ยงนี่แหละครับเตรียมเข้าประกวดนี่
เขาประกวดในกลุ่มไหนครับ
แม่พันธุ์รุ่นใหญ่ครับ
แม่พันธุ์รุ่นใหญ่นะครับผมตัวนี้ประเมินด้วยสายตาน้ำหนัก
ประมาณตัน 2ได้
ตัน2เลยเนาะ <laughs> ครับพี่น้องเห็นนะครับนี่ครับ โอ้ครับ ผมเกือบได้ไปถ่ายคลิปพี่กุ้งนาง แต่ว่ามื้อนั้นเราบ่อยู่
โอ้ต้องไปหาแล้ว
<laughs> พอดีผมผ่านไปจะว่าสิไปนิเทศลูกศิษย์อยู่เพชรบูรณ์
นี่
วันนี้ก็เลยได้โทรหา
ขายไป 1,200,000ขายไปเสี่ยเฮงอุทัย ตกไปอยู่หลายมืออยู่ค่อยแม่นี่
ตอนไหนนะครับผม
ตอนผมขายไป1,200,000ไป
ไป1,200,000
ครับเสี่ยเฮงยกงัว61ตัวให้ผมกับควายแม่เดียว
ครับ เสี่ยเฮง
ครับ
หมายถึงว่าน้องบินแต่ก่อนเป็นเจ้าของอยู่นี่แม่นบ่ครับ
แม่นครับผมซื้อ540,000แต่โดนแล้ว แต่5 ปีที่แล้ว
540,000 ครับ
แพงคักกับสมัยตะกี้แม่
บัดนี้เสี่ยเฮงเพิ่นก็เลยเอาหยังมาแลก
ซื้อ1,200,000มานี่แล้วเลยยกงัว61ตัวให้ผมอยู่ไทยนะ ผมของบ่งัวมาแล้วผมขายงัวยกซุ้มให้เขาเจ้าไปเลย1,200,000 งัวแดง
อ๋อ เอาแม่นี่
กับควายแม่เดียว
แลกกับงัว
แม่นครับ
61ตัว แม่ อันนั้นเกิดขึ้นปีใดครับน้องบิน จากปีแล้ว
ประมาณ2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้วเนาะมันโมเมน นวนิยายเลยครับ <laughs> เป็นเรื่องจริงไงพี่น้อง
เสี่ยเบิร์ดก็เลยซื้อต่อจากเสี่ยเฮงนี่1.3
อันนี้ถาม
ล้าน
ผมถามให้เป็นความรู้เหมือนผมบ่มีความรู้เลยน้องบิน จำได้ว่าไอ้เทพมงคลเนาะตอนที่บินขึ้นขี่หลังมาไหม
อืมครับ
น้ำลายเพิ่นฟูมปากเต็มเลยเพิ่นเกิดหยัง
โอ้อันนั้นมันนั่นซื่อๆมันล้ามันก็น้ำลายฟูมซื่อๆแม่นมันก็บ่ได้นั่นหรอกบ่เป็นหยัง
เมื่อยมันบ่ คล้ายๆกับว่าเพิ่นระบายอากาศเองมันบ่ครับ
แม่นครับมันก็น้ำลายย่อยธรรมดา
อ๋อครับบ่มีอันตรายบ่มีหยังมันบ่
เวลามันหอบมัน บ่ครับบ่เป็นหยัง
อืมครับ
นี่แหละคันเราจับเข้าสนามก็คือกันเวลาเราเข้าสนามประกวดน้ำลายก็จะไหลเป็นธรรมดา
อื
มันก็ต้องจั่งซั้นล่ะถ้าเกิดมัน
ม
ควายคันหนึ่งคันดังแห้ง
ครับ
แสดงว่าอาการบ่ปกติมันบ่สำบายคันดังแห้งมันต้องดังมีเหี่ยจั่งซี้
อืม ครับ
คันดังมีเหี่ยจั่งซี้คือควายปกติบ่ไข้บ่ป่วย
โอ้ปากใหญ่เลยว่ะ
ครับ
จะได้กินเก่งเลยตอนนี้
ปากใหญ่เลี้ยงง่ายกินเก่ง
<laughs> สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
ปากใหญ่
ครับผม แม่หง
หงมหา
มหานะครับผม เอาแล้วครับพี่น้องเอา2 ตัวพ่อมานี่ครับผมจะได้เดินทางเมื่อแหละ
ครับผม ครับ
ขอบคุณน้องบินครับผม
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามช่อง BAOKASET นะผมก็ดีใจนะว่าถือว่าเป็นกระแสเนาะ
ครับผม
ครับวัยรุ่นยุคใหม่ครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับถือว่าเป็นสุดยอดครับอีกเน็ตไอดอลที่เป็นในทางที่ดีครับพี่น้องครับอยู่ที่ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ